พี่ต่อจัดงาน Respect เนี่ยอยากรู้ว่าต้นทุนคือเท่าไหร่ ค่าเช่าอย่างนี้เท่าไหร่
สองล้านห้าถึงสามล้านห้าสามวัน วันละล้าน ค่าใช้จ่ายหลักๆ ค่าเช่าและค่า production ตกแต่ง decoration ค่าบูธ system บูธเหล่านี้ประมาณ สอง ล้าน สองล้าน
นี่ค่าเช่ากับค่าตกแต่งบูธมาไปห้าล้านแล้ว
ห้า ล้านแล้วก็จะมี stage system stage production แสงสีเสียงอุปกรณ์ โอ บี ทั้งหลายล้านห้า
ตอนนี้เท่าไหร่
สามแสนบาท
สามแสนบาท
เออ แล้วก็มีอีกต้นทุนหนึ่งนะ ค่าการตลาด เฉพาะค่ายิง ad ล้านหนึ่ง
Oh my god ค่าทีมงานอะค่าทีมงานเท่าไหร่
สี่ห้าแสน เพราะเรามีใช้มืออาชีพ ด้วย
Oh my god นี่ประมาณสิบล้านแล้วเนี่ย ถ้าอยากได้เวทีเนี้ยเท่าไหร่
แปดเก้าแสนมั้ง เรามี stage แล้วเราต้องมีไฟ เราต้องจ่ายค่าไฟ ค่าไฟที่นี่เหรอสามวันประมาณสักสามแสนมั้ง อย่าลืมนะประเทศไทยไม่เคยมีใครจัดงานร้านอาหารเฉพาะแบบนี้มาก่อนเลยในประเทศไทย
ใช่เพราะมันแพงขนาดนี้ พี่ต่อรู้ไหมครับว่าตอนนี้ Fast Co ทีเซ็เราอยากให้มันมีงานอย่างนี้มากขึ้น แล้วเราก็เลยสิ่งสร้างสิ่งเรียกว่า fastexpo รวมทุกบริการที่ที่ Expo ต้องการใช่
จริงเหรอ เฮ้ยดี
แสงสีเสียงเช่าทุกอย่างนะ ซึ่งมันจะรวมทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ซี speaker เช่าเครื่องเสียงทุกอย่างครับรวมในนั้น และผมพยายามคุยกับภาครัฐว่าเป็นไปได้ไหมสามารถ subsidize สำหรับคนที่จัดงานนะพี่ต่อ เกิดขึ้นแน่นอนครับ fastexpo วู้